เรามีศูนย์บริการในการ service การซ่อมบำรุงให้กับลูกค้า ทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการของเรา เรามีพนักงานฝ่ายช่างฝ่ายเทคนิคในการดูแล สินค้าคลาส ลูกค้าจะนำรถแทรกเตอร์ หรือว่านำเครื่อง อัดใบอ้อย QUADRANT มาบำรุงรักษา เราก็พร้อมที่เราจะมีอะไหล่ทุกชิ้นส่วนไว้คอยบริการ
เราจะตอบโจทย์ลูกค้าในการบริการให้มากขึ้นนะครับ เราเลยต้องการเป็นตัวแทน CLAAS เพื่อจะ support ลูกค้าเรา มีคนช่วย support ตลอดเวลาครับ หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นการ training การดูแลการสั่งอะไหล่ทางทีม CLAAS South Asia คอย support เราตลอดเวลา
ลูกค้าที่นำมาติดต่อซื้อขายสนใจนะครับแทรกเตอร์คลาส Orion สี่สิบ แล้วก็ เครื่องอัดใบอ้อย QUADRANT ทุกรุ่นนะครับ มั่นใจได้ในคุณภาพ และการบริการหลังการขาย เรามีศูนย์อะไหล่ที่ครบ นะครับอะไหล่ทุกชิ้นส่วน มีส่งโดยตรงจากประเทศเยอรมันนะครับเรามีพร้อมนะครับเราสามารถที่จะนำสินค้าของเราไปซ่อมบริการณที่ ไร่ท่านได้เลย
ตั้งใจจะมีโชว์รูมครับเพื่อให้ลูกค้าเห็นว่าเออเรามีอะไรพร้อมที่จะ support บริการลูกค้าทางเราครับก็จะมีการ service ของทางทีมช่างครับในกรณีที่เครื่องลูกค้ามีปัญหาเราจะมีอะไหล่คอย support ให้ตลอดเวลาอยู่แล้วเป็นอะไหล่แท้จาก CLAAS โดยตรงจะลดปัญหาทางด้านอะไหล่ after market ที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับบางครั้งลูกค้าเอา after market ไปใส่มาตรฐานการผลิตจะไม่เหมือนกับทางอะไหล่แท้ทำให้เกิดปัญหากับเครื่องจักรในอุปกรณ์ชิ้นส่วนต่อๆไปครับ